อ่ะสวัสดีครับอยู่พี่โอว่านะครับอยู่กับรายการโค้ดคอมเมนต์ใน EP ที่ 2 นะครับ EP นี้เนี่ยก็มีโพสต์หนึ่งนะครับในกลุ่มนะครับที่โพสต์ขึ้นมาว่ามี 500,000 อยากส่งให้ผู้เล่นใหม่จังนะครับทองในเกมเนี่ยจริงๆแล้วอย่างพี่เนี่ยนะฮะที่มีทองตอนนี้เหลืออยู่ 2 ล้านนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่มีประมาณ 10 ล้านนะมั้งคือ 99999 แหละแล้วก็ทำไมมันหายไปนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีโหมดหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอาทองตัวนี้นะไปซื้อของในเกมได้ไปซื้อการ์ดนะครับไปซื้อการ์ดตัวละครพี่ก็ทุ่มทองทั้งหมดลงไปเลยจนเหลือศูนย์เลยนะครับแล้วก็เพชรอีกประมาณ เป็นแสนนะกระโหมดนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ มุนตุนเอาโหมดนั้นออกไปแล้วครับแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยครับพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับแล้วแบบทองเกือบ10 ล้านของพี่เพชรประมาณเกือบแสนของพี่ คืนไหมครับ ช่วยคืนด้วยนะฮะ <laughs> แล้วมาดูประเด็นกันตรงนี้ดีกว่านะครับก็คือเขาเนี่ยอยากแจกตัวเนี้ยทองตัวเนี้ยนะให้กับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งหลายคนเห็นด้วยหลายคนไม่เห็นด้วยส่วนตัวแล้ว Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกมร้านชั้นนำที่เติมเกมมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Mobile Legends ทั้งถูกและคุ้มให้บริการ 24 ชั่วโมงเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็ค1แถม 1 และยังสะสมส่วนลดได้สูงสุด 25% และยังมีช่องทางการเติมเงินที่หลากหลายใหม่ช่องทางการเติมเงิน SPaylater ที่นี่ที่เดียวต้อง Richman Shop เท่านั้นแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยมาสรุปแล้วกันนะพี่ขออ่านคอมเมนต์กันก่อนดีกว่านะครับคอมเมนต์แรกเลยนะครับ ลองทำเรื่องส่งดูไหมครับเผื่อเขารับฟัง มาดูนะโอ้คนกดไลค์เยอะนะครับบวก1ครับแนะ ถ้า โอนเข้า ID นี้โอ้โหถ้าทำได้คือให้แบบโอนให้โอนข้ามมาเลยเหรอ ไม่มีทางถ้าโอนได้จริงเดี๋ยวผู้เล่นจะเอามาขายแบบหารายได้ส่วนตัวแบบ200แลกกับใช่ เฮ้ยอันนี้เหตุผลดีนะไม่ work ครับเดี๋ยวแม่งสมัครใหม่มาปั๊มกัน <laughs> ใช่ก็สมัครใหม่มาแล้วก็ปั๊มแล้วก็ส่งให้อีก ID หนึ่งไงง่ายจะตายนะครับไม่น่าเป็นไปได้เพราะหนึ่งจะเกิดการซื้อขายแน่นอนนะครับ ทำให้สูญเสียรายได้แทน ผู้เล่นจะเติมเพชรซื้อตั๋วซื้อตัวละครก็เปลี่ยนไปซื้อเงินแทนนะก็จริงนะครับ ผู้เล่นโกง กันก็มาเดือดร้อนกันอีกแถมคอมมูขอเสียอ่ะอันนี้ใช่นะครับพี่ก็มองว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะอย่านะครับเกมเสียเลยสมัคร ID ใหม่ 100,000 แน่ๆเหรียญอะ พอได้เงินเฟ้อดิใช่ทองมันก็จะเฟ้อเลอะเทอะเลยทีนี้นะครับ นะอย่าลืมพวกสเมิร์ฟนะครับ M ละเท่าไหร่แหม พ่อหนุ่มนี่ซื้อมาหลายเกมมาสิท่าพี่นี่รู้จักคำว่า M มาตั้งแต่อายุ15นะอย่าไปสงสารผู้เล่นใหม่เลยครับ MLBB เขาแจกตัวละครเป็นว่าเล่น นึกถึงตัวเองแต่ก่อนสิ นึกถึงตัวเองแต่ก่อนสิ เล่นมายากลำบากแค่ไหน คนอื่นต้องลำบากมั่งนี่น้อง น้องจะมาให้คนใหม่มันสนุกสะดวกสบายได้ไงน้อง มันต้องลำบากเหมือนเราใช่ไหมน้อง คือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้เล่นใหม่ไม่ควรลำบากได้นะ เขาจะได้มาเล่นกันเยอะนะ มึงจะให้ลำบากเขาทำไมล่ะน้อง มีเป็นล้านจะโอนให้ที่ไหน แม่พ่อหนุ่มคนรวย โอนเข้าบัญชีผมได้นะครับ เอ้า เจ้าของบัญชี ก็คนโพสต์ว่าจะแจกอยู่ แต่บอกโอนเข้าผมก็ได้นะครับ เอ้า เฮ้ย ตกลงนายเป็นมิตรใช่ไหม นั่นดิ นะครับ นี่มีการโชว์ 180,000 นะ 1,800,000 นะ ของพี่เหลืออยู่ 2 ล้านตอนนี้ เอามาให้เขาเหรียญหายากมาก น่ารักอ่ะ เอามาให้เขา พี่มีเพชรนะน้อง เดี๋ยวพี่เปย์ <laughs> พีท I need this my account โอ้ อย่าไปอ่านเยอะครับ ปวดหัวภาษาอังกฤษอ่ะ ถ้าโอนได้จะมีตลาดค้าขายเหรียญแน่นอน อันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพ่อค้าสามารถเข้าไป คำว่าพ่อค้าเกมนะครับ พี่เองก็เป็นหนึ่งในพ่อค้าเกมตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะ เมื่อไหร่ที่มีการซื้อขาย เมื่อไหร่ที่เราสามารถหารายได้จากเกมได้ เราจะพุ่งไป <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วคนก็คงจะมานั่งปั้น ID ขายกันเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งพี่ว่าโอ้พังแน่นอนครับ คงเติมเพชรน้อย ผลกระทบรายได้ก็จะสู่กับตัวเกมก็จะแย่ลงนะครับ สู้ให้เขาไปทำเรื่อง rune ดีกว่าครับ ผมเห็นมาจะ 4 เดือนแล้ว rune ยัง 30-50 อยู่เลยเก็บ rune ยากไปไม่ใช่เรียก rune นะครับ เอาเกมนี้เรียก emblem นะครับ emblem นะครับน้อง no rune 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 you know no rune <laughs> ผมว่าน่าจะยากครับ เพราะทำได้เนี่ย พวก smurf จะเยอะใช่ครับ smurf เยอะแน่นอนครับ ขอสักแสนผู้เล่นใหม่ ตัวน้อยโพดแม่อ้อนซะน่ารักเลย มีคนทำว่าแลกเป็นดอลลาร์ได้ไหมครับ <laughs> ขายไหมครับ ผมซื้อ M แล้วเท่าไหร่ <laughs> 500,000ไม่เอา เอา 6 เพชรมาครับ โอ้ไอ้นี่แก๊งรีดไถชัดๆ โอนมา 3 บาทครับ แม่งก็เต็มใจเนาะ ถ้าผมมีโกเยอะๆ ผมจะเอาไปซื้อ Emblem ก่อนเลยครับ ตัวละครไว้ก่อนค่อยๆ หัดเล่นไป เล่นเป็นจริงๆ ตัวน้อยตัวก็เล่นได้อ๋อใช่ครับ จริงๆก็จริงๆถ้ายัด Emblem เต็มกว่า แล้วก็เราเล่นสายที่ในสายที่เราถนัดนะครับ ก็มีตัว choice สัก 5-6 ตัวก็จริงๆ ก็เป็น ID หลักเล่นได้ชิวๆเหมือนกันนะถ้า Emblem เต็ม แต่ว่าอย่างที่บอกครับใน rank อาจจะต้องเลือก 2 เลนนะ คุณก็ต้องอัพไว้ 2 เลนเผื่อๆไว้นะ ผมมีอยู่2,500,000 เหรียญเย็ดเข้นี่มันขิงนี่หว่า ตัดภาพมาผมครับผู้เล่นใหม่ช็อปจนตัวเหลือ1,000ก็เล่นขยันเล่นหน่อยดิน้อง น้องจะมาโวยวายอะไรล่ะ พี่เล่นมา 9 ปี 2 ปีแรกกว่าพี่ MM จะตันนู่นนี่นั่นน้องเพิ่งมาใหม่น้องก็ใช้ฝีมือกันเนี่ยน้องอยู่ๆมาปุ๊บจะมีเท่าคน 9 ปี 10 ปีมันจะเป็นไปได้หรอน้อง น้องไม่คิดจะทำอะไรเลยนี่น้องเล่นก็เล่นฟรีเติมมั่งนี่น้อง เติมเดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็ตามทันพี่น้อง เติมเติม Richman Shop เติมได้น้อง <laughs> พวกนี้นี่แม่ง พวกที่เรียกร้องให้ทีมงานให้ส่งเหรียญให้กันสิเพราะตอนนี้ทีมงานกำลังรับฟังผู้เล่นเยอะเฮ้ยเรียกร้องให้ส่งเหรียญว่ะเฟอร์ครับ ส่งได้คิดว่าซื้อตัวละครจะกี่บาท มีประโยชน์ แค่ไว้รอฮีโร่ใหม่มันก็จริงนะถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันมีประโยชน์ไว้แค่รอฮีโร่ใหม่ก็จริงนะแต่ว่าถ้า <coughs> มันทำอะไรได้มากกว่าแบบคือซื้อของเข้า ID เราอะนะครับมันก็คงจะมีประโยชน์นะ เงินผมหายไปไหนหมดครับทั้งที่ตัวละครก็มีครบอ่ะ คือกันแม่คนขิงแม่งเยอะของผม 1.4 แสนส่งได้นะ แต่ได้แค่5เหรียญ <laughs> ประโยคหลังปล่อยไว้เถอะ ใช้ฮีโร่ก็มีเกือบทุกตัวแล้วนี่ แล้วขิงด้วยมีฮีโร่เกือบทุกตัวแล้ว ขอขิงสักหน่อยนึง ทองน้องเยอะนะแต่เพชรน้องมีแค่3เองนะ อยากส่งให้เหมือนกันนี่ไงเล่าขิง emblem ด้วยคือจริงๆถ้าสมมติว่ามันทำได้งั้นจริงพี่ก็คงสมัคร ID ใหม่แล้วก็โยนทองโยน emblem นะโยน skin โยนทุกๆอย่างไปนะครับอนาคตข้างหน้าเห็นบอกจะมีระบบแชร์ skin มาด้วยแล้วก็โยนโยนโยนไปไม่ต้อง เล่น ID ใหม่ win rate 0อะไร win rate 100อะไรเงี้ยเท่ๆเอาไว้ขิง ก็คงจะดีนะแต่ว่าพี่ว่าเกมก็คงจะเละ ID ใหม่คงผุดขึ้นทุกวันนะครับ <coughs> จริงผมขอสักแสนตอนนี้ซื้อตัวอะไรมาเล่น ทำไมเขารวยตัดภาพมาที่ผม 2,000 ขอได้รับรองเสมอเต็มเมือง มีแค่5พอ อิจฉาผมไม่มีตังค์ใช้เลยอย่างที่มาโชว์ความจนก็มาว่ะ นี่ก็เยอะเกินนี่ไงโชว์ emblem มา 1.5 ล้าน หาจากไหนล่ะครับเหรียญนะครับนู่นนี่นั่น blah blah นะอยากโอ้ยังแบบก็คอมเมนต์ก็จะใกล้ๆเคียงกันนะครับว่าแบบหาจากไหนมีแบบมีเยอะจังค้านู่นนี่นั่นแบบหลายคนก็มาโพสต์โชว์ว่ามีเยอะเพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าอ่ะเล่นมานานๆอ่ะพี่เชื่อว่ามันเหลือนะครับมันอาจจะได้จากการสุ่มวงล้อสุ่ม collector สุ่มนู่นสุ่มนี่สุ่มนั่นแล้วคือตัวเกมก็แจกเยอะอยู่แล้วนะครับวันหนึ่งมันถึงจุดตันทุกคนแน่นอนครับพอถึงจุดตันแล้วมันก็จะเหลือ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 แบบที่พี่เป็นเนี่ยแหละ ขอรับบริจาคนะครับ ส่ง ID มาครับฮะ ฮะ ถึงก็5เลยนะขอบ้างได้ไหมอยากซื้อฮีโร่ ออนพี่สีน้องอ๋อไม่ใช่ <laughs> ขายไหมครับเกมอ่ะนะครับก็เราเห็นเหตุผลคร่าวๆแล้วนะครับอย่างที่พี่บอกนะครับจริงๆแล้วตัวเกมเนี่ยเคยมี โหมดพิเศษโหมดหนึ่งที่ใช้ทองเนี่ยซื้อการ์ดตัวละครของในโหมดนั้นได้นะครับพี่ก็ทุ่มซื้อไปจนหมดเลยไม่เหลือหาอะไรเลยนะครับแล้วก็เขาก็โหมดนั้นออกไปนะครับส่วนทองในเกมเนี่ยสามารถซื้ออะไรได้บ้างสำหรับผู้เล่นเก่าอ่ะ emblem ตันแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับก็ซื้อแต่ตัวละครที่เข้ามาใหม่โอ้แล้วตัวละครเนี่ยกว่าจะออกก็หลายเดือนนะครับแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าเล่นจริงก็ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 ทองนะครับ3อาทิตย์เราก็สามารถซื้อตัวใหม่ได้ตัวหนึ่งแล้วแล้วบางทีเดือนนี้ไม่ออกไปออกเดือนหน้าทองมันก็เลยสะสมเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วระบบทองเนี่ยพี่ สำหรับพี่นะมันควรซื้อแต่ได้นะแต่ประกาศสีเงินก็ได้นะไม่ต้องเป็นสีทองเพราะสีเงินเนี่ยมันก็ราขายเป็นเพชรนั่นแหละครับแต่ถ้าเอาทองตัวนี้ไปแลกได้คนก็น่าจะซื้อเยอะขึ้นนะครับหรือ ของขวัญไหมของขวัญที่ส่งให้กันที่แบบปกติเราจะใช้20เพชร ใช้ทองไหมใช้ทองสัก 4,000 ทองอะไรอย่างงี้ไหมเผื่อจะได้มีการแลกเปลี่ยนของขวัญทองมันจะได้แบบดูไม่เยอะมันจะได้เลิกบ่นเลิกมาขิงเลิกมาอวดอะไรกันอย่างเงี้ยนะตัวเกมน่าจะไปทำแบบนั้นหรือเอฟเฟกต์ตัวใหม่นะครับเอฟเฟกต์ตัวใหม่ที่เวลาเราอยู่ในล็อบบี้ที่เรายิงใส่กันปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะดีนะใช้ทองซื้อทองมันจะได้ละลายหายไปมันจะได้เลยมันจะได้เลิกพูดกันแต่จริงๆก็ถ้าใช้ตรงนั้นเยอะขึ้นอ่ะคนก็คงไม่เติมเกมอ่ะมันเกมก็ขาดรายได้ เกมต้องมีรายได้นะครับน้อง ตัวเกมเขาต้องมีรายได้นะครับน้องหรือ พี่คิดทางออกหนึ่งเลยตอนนี้เลย ML พวกติดหมีเยอะ <laughs> คือ เอาทองไว้อัพช่อกุหลาบปกติเนี่ยกุหลาบมันจะดอกตุมๆใช่ไหมแล้วกว่ามันจะบานมันใช้เวลานานใช้ทองอัดไปเราเป็นเศรษฐีเราเป็นเสี่ยแบบ100,000บานขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่งแบบแล้วแบบใช้ทองสัก200,000เปลี่ยนสีดอกกุหลาบได้อยากเปลี่ยนเป็นสีขาวสีดำสี สีลุ้งสีอะไรเปลี่ยนได้หมดเลยใช้ <laughs> พี่เชื่อว่าพวกหน้าแบบ <laughs> พวกหน้า พวกติด มันเยอะน้องพี่ว่าถ้า ML ออกระบบนี้มารับรองใช้ได้ชัวร์ ก็ถ้าเกิดมีใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับก็เอาจริงๆพี่ว่ามันก็ตัวเกมนะครับเขาก็คงคิดดีแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้าเกิดมีมาจริงๆอ่ะสเมิร์ฟมาแน่นอนครับ ID ที่มันสร้างมาแล้วก็แค่มาส่งทองแล้วก็เอา ID นั้นทิ้งไปมันก็จะเป็นขยะของเซิร์ฟเวอร์ด้วยซ้ำนะครับก็เป็นขยะใน Data ของเซิร์ฟเวอร์หรืออย่างที่บอกครับอาจจะมีการซื้อขายอย่างที่หลายๆคอมเมนต์เขาพูดกันนะครับมันก็จะทำให้ โอ้โหต้องบอกว่าสุดท้ายอ่ะ มันก็จะมีทุกวันนี้ขายเพชรก็เต็มแล้วนะครับขาย skin ก็เต็มแล้วต้องอย่าต้องให้ถึงขายทองกันเลยครับน้องถ้ามันจะถึงขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับน้อง มันจะแบบมันจะคลึกคลื้นกันเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคอมเครื่องนึงเนี่ยสามารถเปิดโปรแกรมจำลองได้เพียบเลยแล้วบางคนเนี่ยใช้เซิร์ฟเวอร์ใช้นู่นนี่นั่นพี่จะบอกว่า มันก็จะเกลื่อนมากๆนะครับใช่มันเหมือนจะดีกับผู้เล่นนะครับแต่ว่ามีผลกระทบกับตัวเกมมากๆแน่นอนครับซึ่งพี่ก็ <coughs> ไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ เนื่องจากว่าเกมเนี่ยเขาทำมาเนี่ยใช่เขาให้เราเล่นฟรีนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่สนับสนุนเกมนะครับสนับสนุนเกมในการที่ support ในการเติมเพชรนู่นนี่นั่นเพราะเกมมันต้องมีรายได้ไปพัฒนานะครับ อย่างที่ ตอนนี้ตัวเกมก็เอารายได้ตรงนั้นนะครับมาพัฒนา community ของฝั่งไทยไม่ว่าจะเป็นจัดการแข่งขันนะโปรโมทดึง influ นู่นนี่นั่นมากมายเข้ามานะครับ ก็นั่นแหละครับ มันก็เงิน ที่ได้มาจากการที่น้องๆเติมซื้อเพชรผ่าน Richman Shop ด้วยครับนะครับ เติมผ่าน Richman Shop นะ เติมกันเยอะๆนะครับ แล้วไปเจอกันใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตมีเรื่องอะไรมาสนุกๆให้คุยกันนะ แล้วไปเจอกันนะครับสวัสดีครับ